ในสามสิบวันมีสี่สัปดาห์ผ่านไปแล้วสองวันวันนี้วันนี้แล้ววันนี้เรียนทั้งวันวันนี้กำหนดส่งวิชานี้แล้วก็สอบปลายภาค โอ้ย นี่กูเหลือเวลากี่วันวะเนี่ย
บ้าเต็มขั้นแล้วเหรอมึงอะ
เออ วันนั้นมันเป็นไงบ้างวะ
กูสบายดีมึงต่างหากไม่ปกติวันนี้งองแงอะไรอีกอะ
ไอ้กาย มึงจะช่วยกูใช่ปะ
เรื่องอะไรวะ
คืองี้ กูต้องจีบคนคนหนึ่งให้ติดภายในสามสิบวันวะ
ยิม นี่มึงเลิกชอบเปิ้ลแล้วหันไปชอบผู้ชายแล้วเหรอ
แค่นี้เองเหรอวะ
อืมแค่นี้แหละแค่เนี้ยเอาให้รอดก่อน
แล้วมันจะได้ผลเหรอวะ
มึงเคยได้ยินไหม ด้านได้อายอดอ่ะ ก็ทะฟุก
คนอย่างกูอ่ะมันหน้าด้านอยู่แล้วมึงคอยดูแล้วกันว่าไอ้เลนคนเนี้ยจะจีบติดแน่นอนของกล้วย
ทำอะไรกันอยู่วะ เฮ้ยมึง มันเขียนอะไรบนกระดานวะ มิสซิออน มิสซิออน แปลว่าอะไรวะ
ไอ้ฟิกมันนี่มึงโง่ภาษาอังกฤษปะเนี่ย มันอ่านแล้วไม่ใช่อ้น
มิสซิออน
เออ
ใช่เหรอวะ
ต้องดูดีๆดิ
เออว่ะมิสซิออนก็มิสซิออน
ใช่ไหม เออ
ไปเถอะเรียนแอนโดบิกกัน
เออทั้งคู่เลยเนี่ย